สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้วันนี้เราจะมาทำแกงเห็ดกันนะคะ เริ่มจากอย่างแรกชะอมค่ะ อย่างที่สองอันนี้เขาเรียกว่าฟักทอง แล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ ต่อไปก็คือเห็ดรวม เห็ดรวมเราจะใส่เห็ดอะไรก็ได้ที่ตามเอตามใจชอบ ส่วนส่วนอันนี้อะไรนะแม่หนูลืมแล้วอะ
ใบแมงลักค่ะ
ใบแมงลัก แล้วก็อันนี้
บวบค่ะ
บวบแล้วก็น้ำ
น้ำใบยะนางค่ะ
น้ำใบยานางนะคะ
แล้วก็มีหน่อไม้ต้มอยู่บนเตาด้วยนะคะ
หน่อไม้ ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปไปต้มไปเริ่มกันเลย
ไปเริ่มกันเลยนี่
เริ่มจากตำพริกขี้หนูนะคะ ใส่หอมแดง ตะไคร้ ตำพอหยาบๆค่ะ เพิ่มความเผ็ดโดยบุบพริกขี้หนูสวนลงไปด้วยนะคะ วันนี้เราทำหม้อใหญ่ค่ะ เราก็ตำเครื่องเยอะหน่อยนะคะ จากนั้นเราตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำใบยะนางหนึ่งขวดนะคะ แล้วเราก็ล้างขวดด้วยน้ำเปล่าค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ แล้วเราก็ใส่ฟักทองค่ะ ใส่ฟักทองลงไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าสุกยากค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหน่อไม้นะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลปี๊บลงไปช้อนเล็กนึงค่ะ เพราะว่าจะเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปแล้วก็หน่อไม้ช่วงแรกนะคะ เราปรุงไว้ก่อนเท่านี้ก่อนนะคะ ตั้งพอให้เดือดดีแล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราตำลงไปค่ะ ใส่เครื่องที่เราตำลงไปแล้วก็รอให้เดือดนะคะ
น้ำยานางก็เขียวแก้วบอกน้อย ลองเติมน้ำหน่อยเติมเลยลูก เติมดู น้ำ
พอน้ำแกงเดือดเราใส่เห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็เห็ดต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ พอใส่เห็ดลงไปแล้วเราก็เริ่มปรุงนะคะ ปรุงด้วยน้ำปลาร้าค่ะ หม้อใหญ่นี้เราใส่ไปสอง สองทัพพีใหญ่นี้เลยนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยก็ต้องลองชิมดูก่อนนะคะ ชอบเข้มมากเข้มน้อยก็ลองชิมดูค่ะ พอเดือดดีแล้วเราก็ใส่ชะอมตามลงไปนะคะ เพราะว่าชะอมนี่สุกไม่ยากค่ะ แล้วก็ตามด้วยบวบนะคะ
ถ้าใส่ชะอมไป กลิ่นมันใช่เลย อืม อืมอร่อย ผักอีตูที่ชะอมกินเพราะว่ามัน เติมปลาร้า
ปรุงรสเพิ่มด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ผงนัวค่ะ อันนี้ตามชอบได้เลยนะคะ ลองชิมดูค่ะ วันนี้เราใส่หม้อใหญ่แล้วก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะ แต่ยังไงแล้วเนี่ยผักเยอะเห็ดด้วยความหวานจากผักธรรมชาติก็จะออกมานะคะ ทั้งฟักทอง ทั้งบวบนี่ก็ให้ความหวานดีค่ะ ลองชิมดูนะคะ รสชาติก็จะนัวๆกลมกล่อมค่ะ วันนี้เราจะทานกับเส้นหมี่ค่ะ หมี่ลวกนะคะ
ใส่น้ำเกลือหน่อยไหม
แกงเห็ดในแบบฉบับบ้านเราเราจะไม่ใส่ข้าวเบือนะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบทานเป็นแบบน้ำใสๆค่ะ ถ้าใส่ข้าวเบือก็จะเป็นน้ำข้นๆนะคะ เราทานน้ำใสกินกับเส้นหมี่คืออร่อยกันมากเลยค่ะ อันนี้เราชิมดูแล้วใส่ที่แรกไปหนึ่งบวยนะคะ เรามาเติมอีกหนึ่งอีกอีกประมาณครึ่งค่ะ ก็ลองชิมกันดูนะคะ เค็มมากเค็มน้อย รสชาติยังไงเผ็ดมาก อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ปรุงเอาตามชอบเลยค่ะ แต่แกงเห็ดเนี่ยจะรสชาติออก เค็มปลาร้าหอมๆนัวๆ ปิดท้ายด้วย ใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักจะเพิ่มความหอมให้กับแกงเห็ดมากๆเลยนะคะ ใส่ใบแมงลักปิดท้ายก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะคะ อร่อยมากๆ ทานคู่กับเส้นหมี่เข้ากันสุดๆค่ะ เราไปลวกหมี่กันเลยค่ะ เส้นหมี่นะคะ แช่น้ำให้นิ่มดีค่ะ จากนั้นก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่น้ำมันหมูลงไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่เส้นหมี่ที่เราแช่ไว้ลวกค่ะ แล้วก็คนกลับไปกลับมาลองจับเส้นดูนะคะ ว่าเส้นนิ่มดีหรือยัง อย่าให้เส้นนิ่มมากเกินนะคะ เดี๋ยวพอทานแล้วมันจะเละค่ะ เราลวกแบบกำลังดีนะคะ สุกแล้วก็เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นเราก็ไปทานคู่กัน อร่อยมากๆ ลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ เมนูนี้ทานรวมกันหลายๆคนสนุกดีค่ะ ผัดกันหยิบเส้นกินด้วยกันอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ